อิคคิว
ฮะอะไรครับ
วันนี้พ่อมี challenge ให้คิวทำ
ใช้อะไรครับ
ก็คือต้องเนี่ยเอาเนี้ย หย่อนเข้าไปในเนี้ย
โอ้ ง่ายเกิน
โอเคเดี๋ยวลองปิดตาข้างหนึ่งก่อน ลองแหย่สิ
เฮ้ย
ยังไง เฮ้ยได้นี่หว่า
ก็แค่นี้อ่ะ ทำไม
สุดยอดทำได้ไงอ่ะ
ก็ง่ายๆอ่ะ
งั้นขออีกข้างได้ปะ
ได้สบาย
หลับตาโอเคดูดิจะได้เปล่า
เนี่ย
เฮ้ย
ก็แค่นี้โคตรง่ายนะเอาเงินมาเลย
ทำได้ไงอ่ะ
เอาเงินมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะโอ้เพื่อนๆครับอิคคิวเก่งมากเลยขนาดไม่ใส่แว่นเขาก็มองเห็น
เนี่ยเป็นไง
สุดยอดสุดยอดพ่อมีกระจกให้เนี่ยลองดูดิ
ทำไมอ่ะ โอ๊ยอะไรอ่ะไม่เล่นแล้วเฮ้ยอย่ามา